ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับผม ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ manchester ซิตี้ไปได้2-0นะครับผม ผมจะมา อธิบายสัญญาณมือให้ฟังนะครับ ที่เป๊ปทำในเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้นะครับผม สัญญาณที่หนึ่งนะครับผม 3-0 ครับผม สัญญาณที่สองนะครับ ชู4นิ้วแปลว่า 4-0 นะครับผม 4-0 ครับผม สัญญาณที่สองนะครับ ชู5นิ้วครับ5นิ้วแปลว่า5นะครับ2แปลว่า2ครับ 5-2 ครับ 5-2 แล้วก็เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆนะครับ 2-0 ครับ 2-0 แล้ววันนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอะไรครับ ว่าอะไรครับ นี่คือ7นัดนะครับ7นัดติดนะครับผม7นัดติดครับไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ต้องพูด สำหรับสัญญาณมือฟุตบอลก็จะประมาณนี้นะครับผมเรือใบผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่เรือใบข้างกระป๋องกะปินะครับผมเปียบมาแล้วอย่าลืมมาปิ๊บกลับด้วยนะครับผม